ช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มที่แล้วนะครับน่าจะอยู่ในช่วงกลางฤดูฝนของปีพุทธศักราช 2566 นี้นะครับซึ่งในห้วงนี้นะครับก็จะมีร่องความกดอากาศต่ำซึ่งมีอิทธิพล นะครับต่อสภาพดินฟ้าอากาศหรือเกิดฝนตกในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนครของเราก็ทางกรมอุตุนะครับได้แจ้งว่าฝนอาจจะทิ้งช่วงกลางมิถุนาถึงกลางกรกฎาคมแต่จนถึงปัจจุบันนะครับก็ถือว่าฟ้าฝนตก ถูกต้องตามฤดูกาลปกติด้วยซ้ำไปในส่วนนี้นะครับก็พี่น้องประชาชนก็อาจจะมีความกังวลว่า สถานการณ์น้ำในภาพรวมของเราเนี่ยในเขตพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับจะท่วมหรือจะแล้งนะครับขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนดังนี้นะครับว่าในสถานการณ์ปัจจุบันณวันนี้นะครับสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนครของเราเขื่อนใหญ่ที่สุดก็คือเขื่อนน้ำอูนน้ำจุ520 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปัจจุบันก็มีปริมาณน้ำเก็บกักไม่ถึง 50% ส่วนเขื่อนน้ำอูน มีปริมาณเต็มพิกัดนะครับเก็บกักได้166 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีอยู่47 ล้านนะครับคิดเป็นเพียงร้อยละ 27 เท่านั้นเองส่วนหนองหาน ครับสามารถเก็บกักได้260 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีเพียงแค่154คิดเป็นไม่ถึง 60% เพราะฉะนั้นในภาพรวม ก็ยังสามารถที่จะเก็บมวลน้ำไว้อีกจำนวนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความต้องการน้ำเพิ่มมากและปีนี้นะครับยังไม่มีพายุฤดูร้อนเข้ามาในเขตพื้นที่ในเขตประเทศในกลุ่มอาเซียนหรือประเทศไทยของเราด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเรายังต้องการน้ำเพื่อเก็บกักไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งซึ่งฤดูฝนนะครับเหลือไม่ถึง100วันจากนี้ไปแต่ขณะเดียวกันในช่วงนี้นะครับมีฝนตกชุกและก็ปริมาณน้ำในแหล่งเก็บกักน้ำธรรมชาติก็จะมีเยอะขณะเดียวกันก็พี่น้องประชาชนบางครั้งก็ไปดำไร่ดำนาบางทีไปล้างเนื้อล้างตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ฝนตกชุกน้ำก็จะไหลบ่าเชี่ยวแรงก็ขอให้มีความระมัดระวังในส่วนนี้และบุตรหลานด้วย